เอ็มมาที่พี่ตั้มพี่ต้อมต้อมออกซ้ายมาที่ ก๊อฟสวยแล้ว นี้
Subscribe to my channel.
ก๊อฟยังไงก๊อฟไม่มีคนวิ่งทำทางที่พี่ต้อม ต้อม แทงจะทะลุลูกนี้ติดเต้อยู่ ลูกนี้เอ็กยิงโอ้โห ออกข้างไปนิดเดียว พี่เนกเลี้ยงบอลขึ้นมา เนี่ยเลี้ยงไปเรื่อยยังมีใครเอาเตะไปติดฟ้องเฉยเลยลูกนี้ เตะชากไป
ตัวแล้ว
เตะชากเข้าไปแล้ว ก๊อฟสกัดไม่ได้ ตรงเปิดออกทางซ้ายบอลเบิ้ลมาลูกนี้เข้ามือจ็อกไป
บอกเรื่องของมึงเถอะ
จ็อกออกขวามาฟ้องออกซ้ายมาแล้วลูกนี้สวยที่ก๊อฟ ก๊อฟไปที่ เอ็ก เอ็กล็อก เอ็กออกโอ้โหเตะสกัดไม่ได้ เตะล็อกไปดี ดีบอล พี่โต้ง เอ็มตัดไม่ได้ ต้อมออกซ้ายมาที่ก๊อฟ ก๊อฟมีเวลาก๊อฟออกขวาไปเอ็ม
ฮะไปเลยเหรอ เดี๋ยวเติ้ลคนเท่าไหร่วะ
เอ้ยเดี๋ยวใกล้เดี๋ยวกูไลน์บอก
เดี๋ยวไลน์บอก
เดี๋ยวไลน์บอกเดี๋ยวไลน์บอก
สามทุ่มเอ้ยสามทุ่มเหมือนเดิมเลย
สามทุ่มสามทุ่มเหมือนเดิม
ได้งั้น
อะไรนะ
เงินสด
เออเดี๋ยวบอกให้ได้ได้
เข้าเลยเขาอ่ะ
ใครยิงวะ
โอ้ยยังไม่เห็นเลย
ก๊อฟก๊อฟถ้าเอ็กเอ็กยิงลืมลืมถ่ายถ้าเอ็กยิง โหกำลังถามมาอยู่ถามราคาอยู่เลยเมื่อกี้
ได้นะถึงแล้วเนี่ยรู้สึก ได้บอกว่าใช่
นี่เต้ มาเดียว ขวาปลาพี่เนก พี่เนกเลงแล้วพี่เนกพี่เนกกระชากออกออกข้างไปเลย ก๊อฟจะเตะเข้ามาที่เอ็ม เอ็มมาที่จ็อกออกขวาไปที่พี่ต้อม พี่ต้อมเอ้ยสะดุดนิดนึงสะดุดนิดนึง หลอกหลอกสะดุดลูกนี้หลอกสะดุดนะเนี่ยยังสกัดไม่ได้
ไม่ต่อลงวะต้อม เขาไม่ต่อลงได้เหรอวะ
ฮะไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดูต่อด้วย
เหนื่อยเหรอ
เหนื่อย
ขับรถ
มาแล้วครับที่ฟ้อง
โอ้นี่ไกลมากเลยนะมาเนี่ย
ฟ้องเปิดสวยแล้วลูกนี้เอ็กจับบอลเอ๊ยยังไงเอ็กยิงลูกนี้โอ้โหเข้ามือพี่โบ
ไปส่งวันต่อ อยู่สองคนเหรอ
เออ
มาตัวไหนสองคน
ขอไปจับไม่ได้โอ้ยออกข้างไป
เฮ้ยพูดถึงบอกเกรงใจไม่ต้องมาก็ได้เกรงใจแต่ห่า
อะไรเออที่นาเหมือนกัน
น่าไปไปไหนกัน
ไปค้าง
ไปกันไปไปเที่ยวมาดอก
มาเดียวเต้เต้ม้วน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 ไปแล้วม้วนแล้ว เปิดซ้ายไปที่บอลยิงลูกนี้เข้าข้าง ฟ้องติดเครื่องแล้วฟ้องเปิดมาให้ X X จะเบิ้ลให้คืนฟ้องติดที่พี่โต้งอยู่
ที่นี่คนไม่ค่อยครับ
เปิด
สนามมันแคบ
แคบนะ
ใช่มันแคบกว่า
ดูไม่เหนื่อย
มาเดียว มาเดียวเอาแล้วขอใส่หน่อย อ้าวลูกนี้ พี่เนกโอ้โห
โอ้ ย พี่เด็กก็ยิงก็ไม่กล้ายิงเหรอเมื่อกี้
แต่ยาวเหลือเกิน นับคนนับคนนับคนเท่าไหร่ ไม่ไม่ต้องนับ
เอาต่อ ต่อ ที่แบบสิบสองนี่
เออ
สอง
เอกได้บอลอยู่ เอกคืนหลังไปที่เอ็ม เอ็มมองไกลเปิดตรงนี้ โอ้โหพี่โบเซฟไม่ได้พี่โบเปิดเร็วมาที่เต้ เต้ยังไงเต้ประกบกับเอ็กอยู่เอ็กบอกใช้ความใหญ่ในการประกบเต้กระชากไปแล้ว ทะลุมามาเดียวเอ้ยอะไรกันมาเนี่ย จอกได้บอลอยู่ เพียมาเอ็กพักอกตรงนี้สวยงามบอลเก็บบอลไม่ได้ เตะ ดีไม่ดีไม่เดียวยิงเร็วทันทีตรงนี้ติดที่พี่ต้อม
ประจำหัวนี่สิบสองสามสี่ยี่สิบคน
เออต้องไปดูราคา
เข้าพันสองว่ะ
พันสองน้ำน้ำร้อยสิบมั้งหรือไงเดี๋ยวจะเข้าไปถามเขาดีกว่า
แล้วนี่ให้เขาเล่นยาวเลยปะเนี่ย
นี่กี่โมงอ่ะ
ห้าสี่ห้า ได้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 เกมเหรอเรา
มันคือหลังไป
เจ็ดนาทียังได้อยู่
เออได้อยู่
วันนี้ก็เอา เพราะต่อไปเราลง เราเจอใครเราเจอเอ็ก
ต้อม เปิดตรงนี้เอาแล้วเอ็กได้บอลตรงนี้เอ็กเบิร์นเร็วทันทีที่เอ็มเอ็มสวยแล้วตรงนี้ ยิงตรงนี้พี่โบเซฟไม่ได้พี่โต้ง
ไม่ได้เป็นรั้วปิดเลย
นั่งคืนหลังมาที่พี่เนกพี่เนก
ไปครับ
เปิดยาวลูกนี้ยาวไปเลยครับลูกนี้
ไม่น่าเปิดแค่นั้นแหละสิบแปด
มาที่ก๊อฟ ก๊อฟกระชากไปแล้ว เอ็กได้บอลเอ็กยังไงเอ็กคุกคิกคุกคิก โอ้นี้ เตะไอ้เหี้ยพื้นสนามหลุดอีกแล้ว ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยเอาแบบพื้นสนามแปะหน่อยเดี๋ยวสะดุดล้มอีก ไอ้แปะพื้นสนามหน่อยแปะพื้นสนามเลยเว้ยเหี้ยเดี๋ยวสะดุด อันนี้ก็ขยันหลุดเหลือเกินพื้นสนาม
เห็นหลุดตั้งแต่กูเลยอะเกมแรกเลยอะ
รู้แต่ปีแล้ว
จริงป่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหรู้ตัวป่ะ
เอ็มล็อกไป ไม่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 
ปีดป่ะปีดป่ะ
ได้อยู่ได้อยู่เล่นต่อไป ได้ฟาวได้ฟาวไปเอ็มเปิดออกขวามาที่เอ็กลงแล้วเอ็กบอกตรงนี้ยิงเลยดีกว่า
อ๋อ โอ้โห
พี่โบบอกสองแตกสองแตก
เฉาะ เฮ้ยปีหมดแล้วสองขนาด
เปิดตรงนี้ที่บอล เอ็มไอ้บอลเอ้ยบอลมาที่เต้ เต้บังบอลไว้เต้จะเปิดเข้ามาโอ้โห
เฮ้ย
ผ่านไปหมดเลยเอาละครับจะโตกลับกันแล้ว ฟองเปิดโอ้โหตรงนี้ไม่ดูไอพีเอ็กเลยโอ้โหเรานี่ไม่ดูพีเอ็กเลย เรียกก่อนเรียกก่อนลูกนี้ต้องเรียกก่อน
เจ๊เอ๊ะเอ้ยไม่ใช่เจ๊
พี่โต้งพี่โต้งพี่โต้งไงพี่โต้งยิงเลยดีกว่าเข้าตูดพี่ต้อมไปดอกนึง พี่ต้อมบอกใหญ่กว่า บอล เปิดให้เต้เปิดมาตรงนี้
สวยว่ะ
โอ้โหสวยตรงนี้
โต้งเหรอ
พี่โต้งครับผมพี่โต้ง เสียงแหบเลยพี่โต้งกู
หนึ่งหนึ่งนี่ว่ะ คุยกันวะ
ทำเบิร์ดมาที่ก๊อฟ ทาง X X จะทะลุไม่ทะลุไอ้ไม่เดียวยังคุกคิก A M M ได้บอลอยู่ M ดึงเข้ามา
ไม่คิด
M ยกมานี้ติดไม่เดียว พี่เนกพี่เนกมาที่ไม่เดียวไม่เดียวบอกว่าเปิดออกขวาไปแล้วเต้หลุดไปแล้วทางขวาพี่ต้อมยังอยู่อืมเสียต้อมมาสกัดได้สวย
สวยไม่สวย ไม่เห็นบอลไม่เห็นกล้องไม่เห็นกล้องไม่เห็น
มีนับกายยัง
กล้องไม่เห็น
นับกายอะไรใช่ไหม
เดี๋ยวต้องนับใหม่เลยเหี้ยสองสามสี่สิบยี่สิบก็ ไอเกมทีละห้าใช่ไหม โอเค
ตรงนี้พี่ต้อมได้บอลอยู่ต้อมมองแล้วพี่ต้อมก็ชักไปออกซ้ายมา ก๊อฟสวยแล้วนี้ก๊อฟยิงนี่โอ้โหโบปัดไม่ได้ ตรงตรงกลับมาออกซ้ายไปที่บอล ออกขวามาพี่เนก
ผมเอาเนี่ย
พี่เนกยิงลูกนี้เอ็กบอกไม่ได้
โอ้ ย บาปไป
เอ็ม เอ็มให้เอ็ก เอ็กมาซ้ายให้ก๊อฟสวยครับตรงนี้
เจ็บแทน
ก๊อฟทะลุช่องมาติดมาเดียว
เดี๋ยวสี แต่น้าไม่อยู่ต่อไปยี่ห้ามาเปล่า ยี่ห้าได้
ต้อมไอ้ตรงนี้ลั่นลั่นพี่ต้อมยังสกัดไม่ได้อยู่
เอาลั่นเหรอครับ
เปิดยาวไปเต้หลุดไปแล้ว เต้ล็อกมายิงลูกนี้โอ้โห ข้างไป
ห้าสองห้าสี่ได้หกนาที
เอกได้บอลอยู่
เอาอีกเกมเนาะ
ได้ครับ พี่ก๊อฟ
ไป
ต้อมพี่ต้อมมาที่ก๊อฟอีกทีนึง ก๊อฟเปิดไปตรงนี้ติดอยู่
เฮ้ยหรอ
พี่ต้อมบอกใหญ่กว่าพี่ต้อมบอกใหญ่กว่า
อะไรใหญ่ครับอะไรใหญ่ครับอะไรใหญ่ครับ
หำหำหำ เอ็มโอ้สวยลูกนี้ก๊อฟโล่งแล้วลูกนี้โล่งๆเลยลูกนี้โอ้โห
โอ้ ยลูกนี้ใครเห็นก็ว่าเข้า
ใครเห็นก็ว่าเข้าลูกนี้โอ้โห
กุมขมับไปเลยลูกนี้ครับก็กุมขมับไปเลย โอ้นี่
เอกบอกใหญ่กว่า
เอ้โอ้ยตัวเบียดโอ้ยไอ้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  ลูกนี้ ล้มเท้าไปเลย
ลูกนี้หายใจไม่ออกหายใจไม่ออกกันแล้ว
เสือขาแค่เกือบหัก ห้าสิบวิ
ไปครับมีเวลาหนึ่งนาทีเท่านั้นไม่ถึงนาทีแล้ว
เสมอหนึ่งหนึ่งเสมอหนึ่งหนึ่ง
เอ็กเอ็กสับขาอยู่ ทะลุช่องเย็ดเค
โอ้โห
มอไซค์ด้วยตรงนี้พี่ต้อมบอกขอมอไซค์คันหนึ่งด้วย
เรียกวินเลย แล้วเรียกวินมอไซค์ให้ไปเจออย่างนี้
ไปแล้ววันนี้ทางซ้ายที่บอลหลุดไปแล้ว ออกซ้ายไปที่เต้เต้เบิร์นมากลับมาบอล เอ็ก กลับไปที่เต้อีกทีหนึ่ง เต้ทะลุมาบอล บอลยังไงบอลไปไปที่พี่เนกพี่เนกลูกนี้โอ้โห
เสาหักเข้าวะ
เสาเสาไม่ดอก ก๊อฟตกกลับแล้วตรงนี้ ติดที่พี่โต้ง เอาแล้วพี่เนก
เขียวเตรียมตัวนะเขียวเตรียมตัว
พี่เนกเอาหลุดไปแล้วสามคนพี่เนกยิงลูกนี้เรียบร้อยพี่เนก พี่เนก
หมดเวลาเขียวเราเหลืออยู่แดง
หมดเวลา
อยู่
Subscribe to my channel.